สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ในสดุดีบทที่ หกสิบห้า เราก็ได้พูดไปถึงข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สี่ เพราะว่าชีวิตของผู้ที่เขียนนี้ก็ได้พูดถึงความงดงาม ความดีงามของการพำนักอยู่ในนิเวศของพระเจ้า เขาก็จะรับความอิ่มเอมจากพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ นะคำว่าอิ่มเอม ตรงนี้ก็คือรับพระสัญญา รับพระพร รับการสัมผัสการทรงสถิต เหมือนเราไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรนะครับ เราก็จะรับการทรงสถิตสัมผัสท่ามกลางพี่น้อง เหมือนกับร่วมทุกข์ร่วมสุขในกับพี่น้อง หรือการสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าร่วมกันที่คริสตจักร ในข้อที่ห้าบอกว่า พระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยการสำแดงความชอบธรรมอย่างน่าครั่นคร้าม ข้าแต่พระเจ้า องค์พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในข้อที่ห้านี้ก็พูดถึงเรื่องของการที่พระองค์ได้ทรงสำแดงความชอบธรรม คือความรอด การช่วยเหลือ แสงสว่างของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนี้ก็ไม่ได้เฉพาะคนอิสราเอลนะครับ แต่รวมไปถึงคนทั้งหลายทั่วโลก เพราะพระเจ้าทรงเป็นความหวังของคนทั้งโลก เดี๋ยวนี้ไม่มีผู้ใดเป็นความหวังของเราแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านการเมือง ด้านชีวิต เราก็มีพระเจ้าที่เป็นผู้ที่เป็นความหวังของเราทุกๆคน นี่คือการสำแดงของพระเจ้าคือความยิ่งใหญ่และปกคลุมเหนือทุกสิ่ง ในข้อที่หกก็บอกว่า พระองค์ผู้ทรงสถาปนาภูเขาโดยเดชานุภาพ ทรงมีพระกำลังเป็นอาวุธ ผู้ทรงระงับเสียงคลื่นครั้นของท้องทะเล เสียงครึกโครมของคลื่น และเสียงโกลาหลของชนชาติต่างๆ ในข้อนี้ก็ได้เปรียบเทียบว่าบน ผืนดินภูเขาก็น่าครั่นคร้ามยิ่งใหญ่ เราคงคิดถึงภูเขาไฟ หรือภูเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากไม่มีใครสามารถเคลื่อนเขาได้หรือแม้กระทั่งคลื่นในท้องทะเลก็เป็นคลื่นที่ซัดสาดสามารถทำลายล้างมีอานุภาพสูงมากก็เปรียบเสมือนกับชนชาติต่างๆที่โกลาหลวุ่นวายแต่ว่ามีพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถกำราบจัดการเป็นผู้ที่จะนำการแก้ไขช่วยเหลือมายังชีวิตของพวกเราได้ในข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดนี้เป็นภาพเปรียบเทียบถึงฤทธานุภาพของพระองค์ว่าพระเจ้านั้นทรงมีอำนาจควบคุมเหนือความวุ่นวายของธรรมชาติและมนุษยชาติที่บอกว่าเป็นของธรรมชาติก็เพราะในข้อที่หกได้พูดถึงภูเขาข้อที่เจ็ดได้พูดถึงทะเลและบรรทัดสุดท้ายของข้อที่เจ็ดนะครับพูดถึงเสียงโกลาหลของชนชาติต่างๆณจุดนี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าการอธิษฐานวิงวอนขอการระงับขอการเปลี่ยนแปลงขอการปกป้องประเทศชาติของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะทำให้เราได้เห็นว่าภูเขาท้องทะเลเป็นธรรมชาติแต่มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีความคิดมีการควบคุมได้แต่ยังโกลาหลอยู่พระเจ้านั่นแหละเป็นผู้ที่ควบคุมได้อย่างสูงสุดในข้อที่เก้าพระองค์ทรงดูแลผืนแผ่นดินและรดน้ำให้ทรงทนุบำรุงแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์สายธารของพระเจ้าเต็มเปี่ยมเพื่อให้ข้าวแก่ผู้คนเพราะพระองค์ทรงบัญชาไว้เช่นนั้นข้อที่เก้านี้ได้อธิบายให้กับเรานะครับได้เห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ดูแลผืนแผ่นดินและพระเจ้าเป็นผู้รดน้ำในข้อนี้ก็เปรียบเทียบว่าผู้ที่อนุญาตให้ฝนตกให้มีน้ำใต้ท้องผืนโลกนั้นก็มาจากพระเจ้าผู้ที่ทนุบำรุงแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์ในข้อนี้ก็ทำให้เห็นว่าผืนแผ่นดินในโลกนี้อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์กำลังจะบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าไม่ใช่เจ้าของพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกที่พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกถิ่นก็ทำให้เห็นว่าโลกใบนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องรู้ไหมครับว่าต้นไม้ในป่าต้นไม้บนภูเขาใครเป็นคนที่ดูแลก็คือพระเจ้ามีสัตว์มากมายที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของมนุษย์เช่นลิงในป่านกในป่า หรือแม้กระทั่งปลาในท้องทะเลสรรพสิ่งที่มนุษย์ไม่มีกำลังหรือเข้าไปดูแลนั้นล้วนแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลทำให้เราได้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นส่วนที่เกินกำลังของเราส่วนที่เราไม่สามารถรับผิดชอบได้พระเจ้าจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบเพราะว่าแม้กระทั่งต้นไม้ทุกวันนี้พระเจ้าก็ดูแลต้นไม้ทั้งโลกพระองค์สามารถที่จะกอบทรายในท้องทะเลทั้งโลกนะครับทั้งโลกเลยอ่ะ มาไว้ในแค่ฝ่ามือเดียวของพระองค์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่มากสายธารของพระเจ้าก็เต็มเปี่ยมก็คือแม่น้ำของพระเจ้าในตรงนี้ได้อ้างอิงถึงสดุดีบทที่สามสิบหกข้อที่แปดคำว่าสายธารนี้นะครับจะเปิดให้เราฟังในบทที่สามสิบหก ข้อที่แปดบอกว่าพระองค์ทรงบำรุงเลี้ยงเขาด้วยความอุดมสมบูรณ์จากพระนิเวศของพระองค์และพระองค์ทรงให้เขาดื่มน้ำแห่งความปิติยินดีของพระองค์ก็ทำให้เราได้เห็นถึงฝ่ายจิตวิญญาณก็คือฝ่ายวิญญาณเนี่ยคือแม่น้ำของพระเจ้าในโลกนี้นะครับไหลมาจากสายธารของพระเจ้าในแง่จิตวิญญาณก็คือ เรารับน้ำทิพย์จากพระเจ้า ในแง่กายภาพก็คือแหล่งกำเนิดน้ำในโลกนี้ตาน้ำสูงสุดมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นผู้กำหนดเป็นเบื้องต้นทุกอย่าง ถ้าพระเจ้าไม่ให้พระเจ้าไม่อนุญาตทุกสิ่งก็ไม่ได้ก็เช่นเดียวกับชีวิตของเราถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตทุกสิ่งก็เป็นไปไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่ให้เราก็ไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่เปิดประตูมันก็เป็นไปไม่ได้ทำให้เราได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าชีวิตของเรานั้นไม่สามารถไปกำหนดไม่สามารถแสดงถึงการเป็นเจ้าของได้เพราะว่าถ้าพระเจ้าให้หรือพระเจ้าจะเอาคืนหรือพระเจ้ากำหนดหรือพระเจ้าเป็นผู้ที่ปล่อยหรือพระเจ้าเป็นผู้ที่ยึดไว้เราก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็มาสู่จุดหนึ่งนะครับนิ่งสงบวางใจพอพระเจ้าทรงรู้ดีและพระเจ้าทรงเข้าใจดีและพระองค์ก็ทรงเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของที่เราไม่สามารถอ้างได้ว่าเราจะเป็นผู้ที่กำหนด คือเหนือฟ้ายังมีฟ้าก็หมายว่าเหนือพวกเราที่เก่งเนี่ยก็ยังมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เหนือแผนการทั้งหมดก็อยู่ที่พระเจ้าของเราอย่าให้เราทั้งหลายได้กังวลแต่ขอให้เราได้วางใจเพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างให้เราทั้งหลายได้สงบและได้วางใจให้เราทั้งหลายนะครับที่จะเชื่อในพระองค์ว่าสิ่งที่พระองค์กระทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราถ้าหากว่าเราไม่ยอมเชื่อเราพยายามจะกำหนดด้วยตัวเราเองทุกอย่างนะครับเราก็จะผิดหวังเพราะพระเจ้าจะไม่ทำให้มันเป็นจริงได้พระเจ้าจะไม่สามารถที่ทำให้มันจะเกิดขึ้นตามใจเราได้เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นต้นกำเนิดทุกสิ่ง เพราะในข้อที่เก้านี้ทำให้เห็นว่าส่วนที่มนุษย์ไม่ได้รับผิดชอบเนี่ยพระเจ้าก็รับผิดชอบหมดเลย และส่วนที่มนุษย์ไม่มีกำลังบำรุงเลี้ยงพระเจ้าก็บำรุงเลี้ยงให้หมดแม้กระทั่งตาน้ำต้นกำเนิดของน้ำที่เราใช้ทุกวันนี้ก็มาจากพระเจ้าและน้ำแห่งจิตวิญญาณของเรานั้นก็มาจากพระเจ้าก็คือการได้รับแม่น้ำแห่งชีวิตที่มาจากพระองค์ขอให้เราวางใจในพระเจ้านะครับเราก็จะได้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นพระเจ้าได้ทรงโปรดให้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นตื่นขึ้นมาหรือว่าตอนก่อนจะนอนเป็นความรักของพระเจ้าที่มีกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่แปดได้บอกว่าบรรดาผู้อยู่ไกลพ้นก็คือคนที่อาจจะไม่ใช่อยู่ที่เยรูซาเล็มนะอยู่ที่ทั่วโลกทั่วไปนะครับ ก็หวั่นเกรงในการอัศจรรย์ของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างหรือบอกว่าในที่ซึ่งฟ้าสางและในที่ซึ่งอาทิตย์อัสดง ในข้อนี้น่าสนใจนะครับถ้าจะแปลในความหมายตามฉบับคิงเจมส์ก็คือ ให้เช้าขึ้นแล้วก็เย็นลงกู่ก้องด้วยความชื่นบานคือให้ทั้งชาวตะวันออกแล้วก็ชาวตะวันตกสรรเสริญพระเจ้าความหมายนี้ก็ถ้าตีตามตัวอักษรนะครับอาจจะบอกว่าเช้าขึ้นมาหรือกลางคืน เราทั้งหลายนะครับก็มีบทเพลงแห่งความชื่นบานของพระเจ้าคือการเลี้ยงดูการปกป้องการช่วยเหลือหรือในมุมของ ความหมายของพระคัมภีร์ฝ่ายวิญญาณก็อาจจะหมายถึง เช้าก็คือตะวันออกนะเย็นก็คือตะวันตกทั้งชาวตะวันออกชาวตะวันตกก็คือคนเอเชียนะคนยุโรปอเมริกันก็ต่างกันสรรเสริญพระเจ้าเพราะเขาทั้งหลายนะครับจะรับการดูแลที่มาจากพระองค์ตอนนี้หลายคนก็ถามว่าโอ้อาจารย์ทุกวันนี้เรื่องราวต่างๆในโลกนี้นะครับมันวุ่นวายมากพระเจ้าดูแลอย่างไรนะเพราะว่ามีแต่ปัญหาที่เราได้ยิน แต่ก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าถ้าไม่มีพระเจ้าวันนี้คงจะวุ่นวายกว่านี้เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าบัมพบุรุษของเราคืออาดามเอวาเนี่ยก็ได้ทำบาปมอบอำนาจไปให้กับอ มอบอำนาจไปให้มารซาตานเลยนะดังนั้นเราก็รับผลแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยก็เข้ามาพยุงไว้นะเข้ามาปกครองเข้ามาช่วยกู้เพราะถ้ามีไม่มีพระเจ้าวันนี้นะครับหลายอย่างก็วุ่นวายเพราะสิ่งที่มนุษย์สร้างมนุษย์ก็ต้องปิดเกมมันเองนะครับจัดการมันเอง แต่สิ่งที่พระเจ้าสร้างพระเจ้าก็จะครอบครองควบคุมแต่พระเจ้าจะทำงานร่วมกับมนุษย์เพราะพระเจ้าจะไม่มาบังคับเรานะเราก็ต้องร่วมใจกันอธิษฐานให้มีการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น ในตรงนี้ก็จึงหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าคำอธิษฐานของท่านจะนำการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆได้ท่านต้องใช้พลังในตัวท่านร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคือพลังแห่งความเชื่อและอธิษฐานร่วมกับพระองค์ส่วนในข้อเก้าเราก็จะเห็นนะครับว่าพระองค์ก็เลี้ยงดูผืนแผ่นดินและรดน้ำให้แต่ถ้าพระคัมภีร์ในฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนหมายถึงการดูแลการเลี้ยงดูการรักษาซึ่งข้อนี้นะครับจะตรงหรือว่ามีความหมายเดียวกันกับบทที่แปดข้อที่สี่ บทที่แปดข้อที่สี่ได้บอกว่ามนุษย์ที่ต้องตายเป็นใครหนอพระองค์จึงทรงพะวงถึงถ้าเป็นฉบับอื่นก็คือระลึกถึง บุตรมนุษย์เป็นผู้ใดพระองค์จึงทรงห่วงใยเขาแต่ถ้าเป็นฉบับคิงเจมส์ก็คือทรงเยี่ยมเยียนเขาหรือจะใช้คำพูดง่ายๆนะครับพวกท่านทั้งหลายเป็นใครเนี่ย ท่านจึงได้รับความโปรดปรานพิเศษคือพระเจ้าทรงห่วงใยท่านเป็นใครถ้าเปรียบเทียบชีวิตเราแต่ละคนนะครับมีหลายคนเสาะแสวงหาศาสนามีหลายคนค้นหาศาสนา มีหลายคนทุ่มเท มีหลายคนที่กำลัง บำเพ็ญภาวนาจาริกในศาสนามีหลายคนดำเนินชีวิตถือศีลกินเจแสวงหาศาสนาเป็นคนดีกว่าเรานะครับแต่สำหรับเราทั้งหลายเนี่ยท่านเป็นใครเล่าที่พระเจ้าทรงห่วงใย ท่านเป็นมนุษย์ที่ต้องตายแต่พระเจ้าทรงพะวงถึง ทูตสวรรค์ไม่ต้องตาย แต่พระเจ้าไม่พะวงถึงไม่ระลึกถึงแต่ท่านกลับเป็นผู้ที่พระเจ้าระลึกถึงเพราะทำไมครับก็เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นพระฉายาของพระเจ้าท่านเป็นที่รักของพระเจ้าพระเจ้าจึงระลึกถึงท่านเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากพระเจ้าทรงรักเราทุกคนพระเจ้าแสวง หาพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูมาเพื่อแสวงหาแกะที่หลงหาย เพื่อกลับบ้านเราจึงเป็นที่รักของพระองค์นะครับในข้อที่เก้านี้ก็ยังบอกพระองค์เนี่ยยังได้ทนุบำรุงแผ่นดิน ให้สายน้ำเลี้ยงชีพทางด้านกายภาพและด้านจิตวิญญาณเพื่อให้ข้าวแก่ทุกคน เพราะพระองค์ทรงบัญชาไว้เช่นนั้นก็หมายความว่าในโลกนี้นะครับจนที่สุดยังก็ยังมีอะไรกินอยู่นะแต่พระเจ้าเลือกที่จะให้ท่านก่อนพระเจ้าทรงโปรดปรานที่จะเลือกให้ท่านก่อนเพื่อท่านจะได้นำไปแบ่งปันคนที่ยากจนพระเจ้าเลือกที่จะให้กลุ่มคริสเตียนก่อนเพื่อกลุ่มคริสเตียนจะได้นำไปให้แก่คนที่ขัดสน ก็คือพระเจ้าต้องเลือกภาชนะเครื่องมือของพระองค์ก่อนเพื่อจะได้เอาไปแบ่งปันแก่ผู้อื่นได้เมื่อท่านได้รับเกียรติได้รับเลือกก่อนท่านก็จงภูมิใจและสัตย์ซื่อในเกียรตินี้เพื่อจะได้ให้พระเจ้าได้ภูมิใจนะครับที่ได้เลือกสรรท่านวันนี้ก็หนุนใจ เกียรตินี้ต้องตอบสนองอย่างสมเกียรติแก่พระเจ้า ในข้อที่สิบ พระองค์ได้ทรงให้ฝนชุกรดตามรอยไถ และทำให้ดินราบเป็นเนื้อเดียวกัน ทรงให้สายชน สายฝนชโลมไล้ผิวดินให้อ่อนนุ่ม และทรงอวยพระพร พืชพันธุ์ ข้อสิบนี้ก็ได้พูดถึงการกำหนดของพระเจ้านะครับ ว่าแม้กระทั่งฝนเนี่ยที่ตกลงมาแก่การทำไร่ทำนาของชาวนาเนี่ยที่ชาวนาได้หว่านได้ไถไว้เนี่ยแม้กระทั่งผืนดินในโลกนี้ที่ราบเป็นเนื้อเดียวกันก็คือผืนดินที่สามารถ ทำเกษตรกรรมได้เนี่ยและฤดูฝนที่เทลงมาในตรงตามฤดูกาลตามกำหนดฤดูกาลก็มาจากพระเจ้าทั้งสิ้น เราจะเห็นว่ามนุษย์ทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจของพระเจ้าการช่วยให้รอดของพระองค์สิ่งต่างๆเหล่านี้พระเจ้าต้องการทำให้เราได้เห็นแล้วก็ได้ยำเกรงทั้งหมดนี้เพื่อมนุษย์จะได้ชื่นชมในความดีการอัศจรรย์หมายสำคัญในราชกิจของพระเจ้าแก่ชีวิตทั้งอิสราเอลแล้วก็คนทั้งหลายทั่วโลกและทุกวันนี้พระเยซูบอกว่าพระบิดายังคงคงทำอัศจรรย์อยู่ไม่เคยขาดพระเจ้ายังคงทำราชกิจของพระองค์ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในชีวิตของเราเราทั้งหลายถูกเลือกมาให้เป็นภาชนะเป็นเครื่องมือของพระองค์เมื่อพระเจ้าทรงอำนวยพระพรดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้าที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ให้อุดมสมบูรณ์มีสิ่งที่ดีทุกอย่างพระเจ้าก็จะสามารถอวยพระพรชีวิตและแผ่นดินของประเทศชาติของท่านด้วยเช่นกันเพราะพระเจ้าได้ทรงให้อิสราเอลเป็นตัวอย่างแล้วพี่น้องหลายท่านคงไปเยี่ยมไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปเยี่ยมอิสราเอลนะครับอาจารย์ไปมาละปรากฏว่ามันไม่เหมือนบ้านเราอิสราเอลเนี่ย ก็ร้อนอาจารย์ไปกลับมานะครับหูนี่ไหม้เลยนะเพราะไม่ได้เอาหมวกใส่คือมันต้องมีหมวกปิดหูนะโอ้โหหูนี่ไหม้ดำเลยลอกเลยร้อน ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ที่ ต้นเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยเหมือนบ้านเรานะครับไปที่ไหนมีแต่ต้นไม้อิสราเอลนี่มีแต่หิน หินกับหินแต่หินเหล่านั้นนะครับกลับทำให้เกษตรกรรมเจริญงอกงามรุ่งเรืองเกิดผลเพราะว่าพระเจ้าอวยพรอิสราเอลเป็นตัวอย่างของการอวยพรของพระเจ้า ไม่เหมือนบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ว่า สู้ต้องไปเรียนรู้เกษตรกรรมที่ประเทศอิสราเอลเพราะนั่นเป็นพันธสัญญาของพระเจ้าไม่เกี่ยวกับผืนดินจะเป็นอย่างไรอากาศจะเป็นอย่างไรมีแต่ทะเลทรายนะครับแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่อุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็เกิดผลสามารถนำไปขายต่างประเทศได้ทุกวันนี้อิสราเอลต้องส่งนะครับผลไม้ดอกไม้ไปขายต่างประเทศทุกวันผ่านการเที่ยวบินที่ส่งไปเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าอวยให้พระพรแก่เขาเนี่ยก็อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายว่าท่านต้องยึดมั่นในพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ประทาน พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่กำหนด ไม่มีสิ่งใดที่ยาก เพราะพระเจ้าทำกับประเทศที่มีแต่สงคราม ประเทศที่ มีแต่หินให้อยู่เย็นเป็นสุข อุดมสมบูรณ์นะครับ ยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ พระเจ้าก็จะช่วยพวกเราได้เช่นกัน ประเทศอิสราเอลนั้นเป็นประเทศที่มีแต่สงคราม มีแต่ศัตรู พระเจ้าอยากให้ยืนหยัดจนถึงทุกวันนี้ได้ ดังนั้นชีวิตของท่านเนี่ยพระเจ้าก็ให้ยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะอิสราเอลดีพร้อมนะครับ แต่เพราะอิสราเอลรักพระเจ้า เขายึดมั่นในพระเจ้า ติดตามพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้สายฝนเนี่ยชโลมไล้ผิวดินให้อ่อนนุ่ม และอวยพรพระพรพืชพันธุ์ทั้งหลายด้วยเช่นกัน ขอบคุณพระเจ้านะครับ เรามีพระเจ้าองค์เดียวกัน ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่า พระองค์ทรงอวยพรการเก็บเกี่ยวอย่างอุดมสมบูรณ์ และเกวียนของพระองค์ก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารล้นเหลือ ข้อสิบเอ็ด ในตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าให้ปีเป็นยอด แปลตรงตัวก็คือให้มีการฉลองด้วยการสวมมงกุฎให้แก่ปี ก็คือว่าแต่ละปีเนี่ยเหมือนกับสวมมงกุฎให้ก็คือพระพรเพิ่มพูน หมายความว่าพระเจ้าเนี่ยยินดีจะให้ชาวไร่นะครับ ชาวสวนเนี่ยมีผลผลิตบริบูรณ์ นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ อยากจะให้ชาวไร่ชาวสวน เกษตรกร ปศุสัตว์ มีผลอย่างอุดมสมบูรณ์ในพืชพันธุ์ธัญญาหาร เลี้ยงสัตว์ก็เจริญขึ้น นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะครับ เราไม่ได้ทำเกษตรกรรม พวกเราทำงานออฟฟิศ พระเจ้าเนี่ยก็จะให้การทำธุรกิจการงานของท่าน เจริญขึ้น การทำธุรกิจการงานของท่านก้าวหน้า การเรียนของท่านประสบความสำเร็จ รับการรับใช้พระเจ้าของท่านเกิดผล นี่คือความหมายของคำว่าทรงอวยพรการเก็บเกี่ยว ถ้าเป็นฉบับคิงเจมมีอีกคำหนึ่งเข้ามาก็คือให้ปีเป็นยอด และอีกคำพูดหนึ่งน่าสนใจนะครับ ที่บอกว่าและเกวียนของพระองค์ก็มีพืชพันธุ์ ถ้าเป็นฉบับคิงเจมใช้คำว่ารอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ยอดหยด ก็คือหมายความว่าไม่ว่าพระเจ้าเสด็จไปที่ไหนจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ที่นั่น หรือไม่ว่าพระเจ้านะครับไปเยี่ยมเยียนที่ไหนก็จะมีการเกิดผลทุกๆที่ที่นั่น พระเจ้านะครับต้องการให้เรามีปีแห่งความรุ่งเรือง แต่ละปีเป็นการเริ่มต้นแห่งความรุ่งเรือง ความสดใส มีความยินดี มีความงดงาม พระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเรานั้นที่จะเกิดผลในทุกด้าน ไม่ว่าอาชีพการงานของท่านจะเป็นอย่างไร เพราะเมื่อท่านเกิดผลมาก พระเจ้าก็จะรับเกียรติมาก ท่านเกิดผลมาก พระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ให้ชีวิต ของเรานั้นสรรเสริญ ยกย่องพระองค์ในคุณความดีของพระองค์ แล้วคนชาวโลกก็จะเห็นว่าผู้ที่เป็นลูกของพระองค์นั้น ได้เกิดผลและก้าวหน้า เราต้องให้พระเจ้าไปด้วยทุกๆที่ เชิญพระวิญญาณมามีส่วนร่วมทุกๆงาน ไม่ว่าจะเป็นการค้า การรับใช้ ให้พระวิญญาณเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิต เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ จะให้ท่านมีความอุดม และมีความสมบูรณ์พูนสุข ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าให้ท่านมีความยากลำบาก ในข้อที่สิบสองก็บอกว่าทุ่งหญ้าเขียวขจีในทะเลทราย เนินเขาปกคลุมด้วยความชื่นบาน ดูในตรงนี้น่าจะมีการขัดแย้งใช่ไหมครับ เพราะว่าทุ่งหญ้าเขียวขจีในทะเลทราย คือทะเลทรายนี้มันไม่มีน้ำเนี่ย มันจะเขียวขจีได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ทุ่งหญ้าจะเขียวขจีในทะเลทราย ตรงนี้กำลังจะบอกว่าพระเจ้ากำลังทำอัศจรรย์ในชีวิตของท่านนะครับ ก็เหมือนกับอิสราเอลอ่ะ กะหล่ำปี องุ่น สิ่งต่างๆเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ได้อย่างไรที่อิสราเอลนะครับ ก็เพราะว่าการอัศจรรย์ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าแม้กระทั่งเป็นทะเลทรายเนี่ย ทุ่งหญ้าก็จะเขียวชอุ่ม เพราะว่าพระเจ้าจะทำอัศจรรย์ในธุรกิจการงานของคุณ เหมือนพระเจ้าทำอัศจรรย์ในอิสราเอล ที่มีแต่ทะเลทรายแต่ว่ามีน้ำไหล มี พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ ก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณจะไปทำงานอยู่ที่ไหนอาชีพอะไร เพียงแต่ต้องมีพระเจ้าที่นั่น ถึงแม้เป็นทะเลทรายก็จะเขียวขจี ขอให้เรารับด้วยความเชื่อนะ ขอให้ท่านมีความหวังในพระเจ้า เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นไปได้โดยพระเจ้า พระองค์จะให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะแย่ ถึงแม้ว่าณเวลานี้นะครับ สิ่งต่างๆมันก็ทำให้เห็นว่ามัน มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ แต่อัศจรรย์จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าพระเจ้าสามารถทำอัศจรรย์ให้ทุ่งหญ้าเขียวสดนะในทะเลทรายได้ ในความยากลำบากในถิ่นกันดารของท่าน พระเจ้าก็จะสามารถทำให้เกิดการอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในข้อที่ สิบสอง นี้ปรากฏว่าใน ฉบับ เอ็น ไอ วี ไม่มี แต่ฉบับ King James ใช้คำว่าคาดเอวด้วยความชื่นบาน นะ เพราะว่าในฉบับ เอ็น ไอ วี ใช้คำว่าเนินเขาปกคลุมด้วยความชื่นบาน แต่ในฉบับ King James ใช้คำว่าคาดเอวด้วยความชื่นบาน แปลตรงนี้นะครับ ตามตัวก็คือให้คาดเอวด้วยความชื่นบานคืออ่าให้อิสราเอลเนี่ยเตรียมตัวสู่การเฉลิมฉลอง เพราะว่าเขาเฉลิมฉลองที่ไหนครับ เขาไปเฉลิมฉลองที่ภูเขาซิโยน ปกคลุมด้วยความชื่นบานก็คือเตรียมตัวไปเฉลิมฉลองนะครับ ในเทศกาลของพระเจ้าที่ภูเขาซิโยน ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ เตรียมตัวเนี่ยจะเฉลิมฉลองในความสำเร็จปีต่อปี ไปขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักร เตรียมตัวเฉลิมฉลองในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราที่สามารถทำให้ทะเลทรายในชีวิตในด้านกายภาพในธุรกิจของเรานั้นเจริญอุดมสมบูรณ์ พระองค์ต้องการนะครับอวยพรให้ท่านทั้งหลายได้เกิดผลอย่างเต็มที่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และข้อสุดท้ายในข้อที่สิบสามก็บอกว่าท้องทุ่งเต็มไปด้วยฝูงแกะหุบเขาก็ดาษดื่นด้วยเมล็ดข้าวผู้คนโห่ร้องยินดีและขับเพลงข้อสิบสามนี้ก็ได้อวยพระพรนะครับถึงความสำเร็จและพระพรที่พระเจ้าประทานให้ พระเจ้าผู้ที่ประทานสัตว์เลี้ยงเต็มท้องทุ่งและประทานข้าวเต็มไร่นาจึงมีเสียงชื่นบานร้องสรรเสริญพระองค์ เป็นการสรุปว่าเมื่อพระเจ้าอวยพระพรให้สัตว์เลี้ยงนะครับออกลูกดก เมื่อพระเจ้าอวยพระพรให้ท้องทุ่งนานั้นเต็มไปด้วยข้าวบาเล่ข้าวสาลีการปลูกข้าวที่เกิดผลอย่างมากมายคนทั้งหลายนะครับทั้งประเทศก็จะโห่ร้องยินดีแล้วก็ขับเพลงผู้เขียนบรรยายอย่างสละสลวยว่าสิ่งทรงสร้างทั้งหลายที่พระเจ้าสร้างแม้แต่สิ่งที่ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ก็ร่วมกันขับขานบทเพลงกับมนุษย์เพื่อเฉลิมฉลองความดีงามของพระเจ้าในการทรงสร้างของพระองค์ในการอวยพระพรของพระองค์และการไถ่ของพระเจ้า ในบทเรียนในวันนี้เราก็จะได้เห็นว่าท่านทั้งหลายอยู่ใน พระพรอยู่ในการตั้งใจที่พระเจ้าจะตั้งใจอวยพรนะครับ พระเจ้าตั้งใจที่จะอวยพร พระเจ้าตั้งใจที่จะสถาปนา พระเจ้านะครับมีน้ำพระทัยที่จะให้ท่านได้เกิดผลเพราะสดุดีบทที่หกสิบห้านี้ก็เริ่มต้นด้วยคำสรรเสริญของผู้เขียนบนภูเขาซีโอนก็คือเริ่มต้นด้วยชีวิตกับพระเจ้าและต่อด้วยข้อที่สามคือเมื่อเราสารภาพความผิดบาปในข้อที่สี่พระเจ้าก็บอกว่าความสุขก็มีแก่ผู้ที่มาพักพิงในพระเจ้าเมื่อสารภาพบาปกลับใจใหม่แล้วพระเจ้าก็จะให้ความอิ่มเอมในชีวิตเมื่อเราสารภาพบาปพระเจ้าก็จะให้เราอิ่มเอมไม่พอนะครับก็จะเห็นสิ่งดีๆอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าก็คือกับใจใหม่สารภาพบาปก็มาคริสตจักรแล้วก็มานมัสการพระเจ้า กับพี่น้องที่พระนิเวศที่วิหารอันศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นบทเรียนก็ต่อไปนะครับโดยบอกให้กับเราได้รู้ว่าพระเจ้านั้นสำแดงความยุติธรรมแก่มนุษย์ทั่วทุกมุมโลกถึงแม้ว่า สิ่งต่างๆในผืนแผ่นดินโลกที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามคือภูเขา หรือสิ่งที่วุ่นวายในท้องทะเลคลื่นต่างๆหรือการโกลาหลของตัวมนุษย์เองที่มีชีวิตแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมทั้งหมดแล้วก็ต่อด้วยนะครับในข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบสองก็คือพระเจ้าเนี่ยปรารถนาอยากจะให้เราทุกคนประสบความสำเร็จในการงานเพราะพระองค์จะอวยพรเกษตรกรรม หรือการทำปศุสัตว์ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือพระเจ้าจะอวยพร ในการงานอาชีพของท่านทุกอาชีพเพื่อทำไมครับเพื่อว่าสรุปในข้อสิบสามไงก็คือท้องทุ่งจะเต็มด้วยฝูงแกะหุบเขาจะดาษดื่นด้วยเมล็ดข้าวก็คืออ่าประเทศของท่านบ้านเมืองของท่านจะเต็มไปด้วยการค้าที่สมบูรณ์สำเร็จทุกอย่างก็เต็มไปด้วยพระคุณที่มาจากพระเจ้าและสุดท้ายเราทั้งหลายนะครับเหมือนอิสราเอลอ่ะก็คาดเอวเตรียมตัวไปเฉลิมฉลองที่พระวิหารพระเจ้าเหมือนกับเรานะครับก็ทุกทุกวันอาทิตย์นะหรือ โบสถ์ของเรามีวันจันทร์อังคารพฤหัสก็แล้วแต่นะครับก็เตรียมตัวจะไปขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรร่วมกับพี่น้องไปขอบคุณพระเจ้าไปสรรเสริญพระองค์ในคุณความดีของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรานี่แหละคือบทที่หกสิบห้านะครับ